สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่การติดตั้ง SourceTree นะครับ เอ่ออันดับแรกเลยนะครับ เราต้องทำการดาวน์โหลดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ โปรแกรมที่เราจะดาวน์โหลดเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สอง ตัวนะครับ ก็คือ Git เอส ซี เอ็ม และ SourceTree นะครับ สาเหตุที่ทำไมจะต้องติดตั้งโปรแกรมถึง สอง ตัวนะครับ เพราะว่า เดิมทีแล้วเนี่ยเจ้า Git นะครับ จะเป็น โปรแกรมหลักที่ ใช้ในการ ทำงานนะครับ แต่ว่าการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นการทำงานในรูปแบบของ เอ่อ command line นะครับ จะใช้วิธีการเขียนเอานะครับ ส่วนเจ้า SourceTree เนี่ยก็จะไปห่อหุ้ม นะครับ ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้อย่างนี้นะฮะ แล้วเจ้า SourceTree เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ใช้คำสั่งแทนเรานั่นแหละนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่ง จำว่า command line ของเขาเป็นอะไรบ้างนะครับ เราเพียงแค่คลิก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 เลยง่ายๆ โอเค เรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเข้าเว็บที่ git ขีด scm dot com นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลด ตรงนี้ ในระหว่างเราดาวน์โหลดนะครับ เราก็ไปทำการ ดาวน์โหลด SourceTree กันต่อเลย SourceTree เนี่ยต้องใช้งานตั้งแต่ Windows เจ็ด ขึ้นไปนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ มาเริ่มจากการติดตั้งโปรแกรม Git เอส ซี เอ็ม มาก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งก็ ง่ายดายมากเลยนะครับ เราก็ คลิก next นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับแนะนำให้ไปใช้เป็น ไดรฟ์ C ของเขานะฮะ เพราะว่า แก้ปัญหาเรื่องของการ Config นะครับ เลือกนะครับ use git from git bash only นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่ใช้งาน Git ในลักษณะของ Command Line ได้แล้วนะครับ แต่เราต้อง config นิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาติดตั้งโปรแกรมต่อเลย ชื่อว่าโปรแกรม SourceTree นะครับ อ่าเขาจะขึ้น pop up หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ next ก็ยังคงแนะนำให้ใช้เป็น Drive C เหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็น default ของเขานะฮะ โอเค เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ config กันบ้างนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาเข้าหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ agree license นะครับ เจ้า SourceTree เนี่ยก็จะทำการดาวน์โหลดเวอร์ชัน Control เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่ง อ่าหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการคลิก next นะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ user นะครับ ที่เราได้ทำการสมัครไว้ในบทที่สองนะครับ ตรงนี้ได้เลย อ่า ก็จะมาเข้าที่หน้าตาแบบนี้ต่อนะครับ Pop up นี้เป็น Pop up ที่บอกว่าเราต้องการที่จะทำการโคลนนะครับ โปรเจกต์จาก repo ของเรานะฮะ จาก cloud ของเราลงมาเลยหรือเปล่านะครับ วิธีนี้เราก็ขอ skip setup ไปก่อนนะฮะ แล้วก็จะมาขึ้นนะครับ pop up ของ load S S H key นะครับ เราก็คลิก no ไป มาแล้วนะฮะ โปรแกรมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็คลิก to นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อกันนิดนึงนะฮะ แล้วก็อีเมล ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การติดตั้งง่ายดายมากเลย โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ